สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
หลังจากที่ได้ไปไหว้เจ้าพ่อศาลพระการ ขอเลิกขอพรกันไปแล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางไปตามหาวัตถุดิบกันแล้วล่ะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตที่ได้รับรางวัลมาหลายเวที การันตีความอร่อยและคุณภาพได้แน่นอน เอาละครับ พี่หลูหลาและน้องพลอย ขอพาคุณผู้ชมไปค้นหาวัตถุดิบกันเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าหรูคุณผู้ชมรู้จักไหมครับว่าคืออะไร
อืม อะไรกระท้อน
นี่คือ กระท้อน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 กระท้อนจริงไง
โอ้มันสะท้อนด้วยนะ
ค่ะ
กระท้อนจริงเลยครับ
กระท้อนและสะท้อนด้วย
ตอนนี้นะครับเราสองคนยืนอยู่ที่สวนกระท้อนขวัญเมือง
อ่
ใช่
อ่าและก็อยู่กับ
า คุณแม่
เจ้าของสวนกระท้อนก็คือคุณแม่ขวัญเมือง
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับ
คุณแม่ขวัญเมืองอู่
อู
คุณแม่
พยัคฆ์
พยัคฆ์
ขวัญเมืองอู่พยัคฆ์ด้วยนี่นะครับ
อูพยัคฆ์ค่ะ
ดุดุ
ต้องถามคุณแม่ก่อนเลยว่าที่มาที่ไปของการปลูกสวนกระท้อนนะน้องพลอยนะ
ค่ะพี่โหล
มีที่มายังไงครับคุณแม่
อ๋อกระท้อนมันเป็นกระท้อนปุยฝ้ายที่ขึ้นชื่อของลพบุรีไงคะ
เออคือกระท้อนมีหลายพันธุ์
อืม
ใช่มีหลายพันธุ์แต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ขึ้นชื่อของ
มีพันธุ์อะไรบ้าง
มีพันธุ์ปุยฝ้ายอีล่าทับทิมนิ่มนวล
อีล่า ทับทิม นิ่มนวล
ทองกำมะหยี่
ทองกำมะหยี่
ค่ะ
โหห้าสายพันธุ์
แต่ ปุยฝ้ายนี่
ขึ้นชื่อที่สุด
ขึ้นชื่อที่สุด
ค่ะ
ผมรู้จักมานานแล้วครับสำหรับ
ขึ้นชื่อที่
ค่ะเพราะมัน
ปุยฝ้ายครับ
อ่
ทั้ง
ผลงานเขาโดดเด่น
า
หวานทั้งนิ่ม
มาก ผลงานโดดเด่นมากนะครับในวงการบันเทิงนี่ดังมาก
ผลงานของเขา อันนั้นปล่อยไฟ
จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอน
ไม่เดี๋ยว
จังซี่มันต้องถอน
ต้องลองแล้วพี่ต้องเต้นหนูเป็นผู้หญิงหนูหายขาไม่ได้มันไม่ดี
อือหือ
จะไม่ให้โอ๊ยไม่เอา
แม่ครับต้องถามก่อนเลยว่า สำหรับกระท้อนเนี่ยคือปลูกเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่ามันใช้ระยะเวลาในการปลูกนานแค่ไหนครับกว่าจะได้ผลผลิตออกมาอย่างเงี้ยครับ
ระยะเวลา
ให้เต็มที่เลยก็ห้าปีขึ้นนะคะห้าปีขึ้นไปแล้วจะได้ผลเก็บผลผลิต
ห้าปีขึ้นนี่เก็บเก็บผลได้ละ
อื
ได้แต่
อ๋อ
ม
มันก็จะ น้อยไปถึงเยอะประมาณทั้งแต่เจ็ดปีสิบปีนี่ก็จะเยอะเลยอ่ะ
โอ้คือถ้าอายุยิ่งเยอะ
อ่าฮะ
ยิ่งยิ่งเยอะกระท้อนก็ยิ่งออกมากยิ่งดก
เนี่ยผลยิ่งออกมาก
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คือยิ่งนานไปยิ่งให้
ให้ผลผลิตเยอะค่ะ
ลูกดกเลย ปลูกยากไหมฮะกระท้อน
อ๋อ
กระท้อนก็พอสมควรนะคะคือเราต้องดูแล
พอสมควร
ต้องรดน้ำบ่อยๆ
อืม
ช่วงกระท้อนมีลูกต้องรดน้ำบ่อย
เหรอเห็นบอกว่า
ถ้าขาดน้ำไม่ดี
น้องพลอยพี่หลาทราบข่าวมาว่าคุณแม่นี่ปลูกจนได้รับรางวงรางวัลอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อะไรคะพี่หลู
อ่าค่ะ
โหจริงป่ะคะเนี่ย
เออ
จริงค่ะจริง
รางวัลอะไรคุณแม่
แล้วรางวัลอะไรคะแม่
ก็รางวัลชนะเลิศความหวานไงคะ
เหรอ
ความหวานความหวาน
รางวัลชนะเลิศฟาร์มหวาน
ค่ะ
ความคือฟาร์มฟาร์มความหวาน
ความหวาน อ๋อ
เออแต่ฟาร์มก็เหมือนสวนนี่แหละ
ความหวาน ความหวานเป็นยังไงแม่
ของ
เออ
รสชาติ
ค่ะ
เนื้อนิ่ม
อืม
อ่า
กินแล้วหวานถูกใจกรรมการ
เอ้ จังซี่มันต้องถอน ต้องถอน
ต้องถอน เหน็บเหน็บกินนะแข้ง
อ่าอย่างนั้นเลย
ลงสุดไม่ได้จะบ้าเหรอคือรสชาติคือ
นะฮะ
ค่ะ
กรอบด้วยหวานด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
อร่อยด้วยแล้วเห็นผิวพรรณโอ้โหของที่นี่
ผิวพรรณก็สวยด้วย
สวยด้วย
คุณแม่ผมถามหน่อยว่า ทำไมที่เนี่ยต้องห่อกระท้อน
ถ้าไม่ห่อมันก็ตัวแมลงมันจะ
ห่อนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมห่ออย่างนี้เรียกห่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ห่อกระท้อนรู้จักไหม
ถ้าไม่ห่อแล้วแมลงเขาเรียกแมลงวันทองอ่ะมันจะต่อยหล่นหมด
เพิ่งเคยเห็น แม
อ๋อเหรอ
แมงวันทองอย่างที่เกาะต้นมะม่วงที่มันสุกนะคะ
แมลงวันทอง
อ่าจะปึ๊บปึ๊บ
มันก็จะมาจับต้น
หลุดเลย
แล้วก็มันก็จะเสียเป็นหนอนมันก็จะหล่น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ถ้าเราถึงต้องห่อทุกลูกแล้วมันปลอดสารพิษไงคะคือห่อ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วคือ
นี่เลย
มาถุงเนี้ย
วัสดุก็คือเป็นถุงกระดาษ
ถุงถุงเนี่ยค่ะ
คือห่อรวมได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
ดูวิธีการห่อคุณผู้ชมครับ
แล้ว แล้วแล้วมันก็ จะไม่ต้องทำอะไรแล้วพอห่อแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็ถึงกำหนดเดือนครึ่งเราก็มาแกะขาย
มาแล้ว บิด
อ๋อแค่
ได้เลย
บิดเกลียว
นี้เอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือตอกแล้วก็เอาไม้สีสุกมาจักแล้วก็เอามามัด
ห่อ อ่า
ถุงเนี่ยก็คือว่าพับแล้วก็เอาแม็กนี่
อ๋อก็ประยุกต์ถุงนี้ก็ใช้ได้หลาย
อ๋อ ถุงกระดาษ
ใช่ใช้ได้หลายครั้ง
ครั้ง
แม่
อ่
ค่ะ
ผมถามหน่อยถุงกระดาษถ้าฝนตก
า
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่านี่มันจะลื่นลงมาเลยนะถุงกระดาษพอฝนตกแล้วมันก็จะไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ อ๋อไม่เป็นไร
ไม่มีการ
อ๋อ
ไม่ขาด
ขาดไม่มีการยุ่ย
เหรอ
โอ้สุด
ค่ะ
อีกเดือนครึ่งเก็บเกี่ยวได้เลย
ยอด
เก็บเกี่ยวได้เลย
อืม
รายได้ดีครับ
อ๋อก็พอสมควร
เออ
เอ้
ค่ะ
เอ๊
ยปลูกปลูกหมดกี่ไร่แม่
ก็ประมาณอีนี้อีนี้ก็เราเราห้าไร่แต่
ที่นี่ อีนี้แปลว่าอะไร
อี
ว่ากำลังแบบมัน
แบบ
อีนี้
ท่วมน้
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
หลังจากที่เราได้กระท้อนห่อสวนคุณขวัญเมือง จังหวัดลพบุรีมาเป็นวัตถุดิบประจำรายการ พร้อมด้วยสุดยอดแม่ครัวเพื่อมาท้าชน ชิงตะหลิวทองคำทั้งทีม